ชื่อเบญจภัทรชอบปทุมมาค่ะ
โอ้อยู่มาจากจังหวัดอะไรครับเนี่ย
สมุทรสาครค่ะ
สมุทรสาครคุณยายอายุเท่าไหร่ครับ
ค่ะ แปดสิบสองค่ะ
แปดสิบสอง
ค่ะ
คุณยายมีอาการปัญหาเรื่องสุขภาพอะไรไงไหมครับ
เพิ่งจะมีไม่นานเองมันเพลีย
เพลีย
เพลียไม่มีแรง
ไม่มีแรงใช่ไหมครับยังไงฮะตื่นเช้ามามันไม่มีแรงอย่างนี้เหรอครับหรือว่ายังไง
ค่ะ มัน เช้าไม่ก็เป็นไม่นานเองนะคะ
เหรอครับ
ค่ะ ตื่นมาก็ไม่มีแรงแล้วก็วันนั้นไม่ค่อยมีแรงทั้งวันเลย้
โอ ก็เป็นเป็นนอนซะเยอะเลย
ไม่นอน
ไม่นอนแต่ก็ไม่มีแรงใช่ไหมครับยายโอ้ครับผม
ไม่มีแรง ก็พยุงตัวเดินไปเดินมา
อืม
ไม่ได้นั่งนอนไม่ได้เดี๋ยวเดินไม่ได้แย่เลยลูกสาวเขาเปิด
ลูกสาวดูเหรอ
เขาบอกว่า แม่ไปหารักษาแม่จะเจอหมอดีแล้ว
โอ้เหรอเชื่อเขาไหมตอนแรกอะ
นี่บอกว่าลอง ก็เชื่อค่ะ
แต่ลูกสาวให้มาก็เลยตัดสินใจมากับลูกสาว
มาค่ะลูกสาวก็มาด้วย
อ่ะก็มามาด้วยกันสองคน
มา รักษาสองคน
อ๋อรักษาลูกสาวเป็นอะไรครับยาย
ก็สมองมันติ๊ดติ๊ดติ๊ดตรงเนี้ยเขาบอก
อ๋อที่สมอง
ค่ะ
มีปัญหาใช่ไหมก็เลยก็เลยมาแพ็คคู่เลย
ไม่ใช่ใช่ ค่ะ
ส่วนยายก็มาก็จะเอาเรื่องให้มีกำลังใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อมาเมื่อวานเนาะครั้งแรก
ค่ะมาเมื่อวานค่ะ
เจออาจารย์ครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจค่ะ
ครับผม
<laughs> นะก็ดีใจอ่ะดีใจเพราะเราคงเจอคนดีแล้วหมอดีแล้ว
โอ
เพราะอ้ยู่ๆคุณคิดสิอยู่ๆก็เจอขึ้นมาพอดีเป็นไม่ เป็นประมาณเดือนสองเดือนนี้เองฉันอะ
เหรอโอ้
แกนึกต้องหาย
อ่า
ต้องแข็งแรง
อ่า
นะ
ต้องหายต้องแข็งแรง
ต้องแข็งแรง
เป็นมากี่ปีแล้วคะ ขอให้หายเจ็บ ปกติก็จะเดินเดินอ่อนแรง รับนะคะสาธุขอให้หายเจ็บ ลงเต็มๆเลยนะวันนี้รับพลังงานอย่างเดียวก่อน การเคลื่อนธาตุกระดูกอาจจะดูให้อาจจะเคลื่อนรวมเลยด้วยซ้ำ
อ่ะคุณแม่ไปนอน คุณลูกนั่งเฝ้า อ่าแต่ป้าปุ้ยพูดถูกนะคะตัวเล็ก ฮะ ฮะ ห่มผ้าต้องจะจะห่มไหมลูกไม่ต้องห่มอ่ะเนาะ ไม่เอาไม่ห่มนะคะ
เบาลงบ้างไหมคะ
ไม่ต้องห่มหรอกข้างในเนี่ย
เจ็บๆตรงนี้เบาลงบ้างไหมคะ เบาลงนิดนึงอธิษฐานต่อนะคะขอให้โล่งโปร่งเบาสบายอีกสักครู่อาจารย์จะถาม เบาหวานความดันขอให้พลังลงที่กระเพาะ
เฮ้ยไม่เป็นไรแม่ใจเย็นๆนี่คือการส่งพลังแม่ใจเย็นๆทุกอย่างทุกอย่างนี่คือส่งพลังนะแม่
ไตด้วย ไตนี่ฟอกหรือยัง อ๋อที่มาวันนั้นนี่ วันนั้นโล่งเลยนี่ ใช่ไหม
ใช่
โล่งเลยใช่ไหมวันนั้นมา เกี่ยวกับกรดไหลย้อนด้วยอ่านี่แหละที่จานจี้เนี่ยกรดไหลย้อนเนี่ย
อ๋อกดไหลย้อน
เมื่อกี้มันออกมาเหมือนกิตตินะกิตติล้างหายแล้ว ขอให้โล่งโปร่งเบาสบายเอาลุกขึ้นยืนเดินที่ยายลืมไปเลยว่าเป็นโล่งไหม
ของใหม่เหรอ
ไปทานข้าวแล้ว
ของใหม่อยู่กับสอนค่ะ
วันนั้นก็โล่งอะเนาะวันแรกวันนั้นยังไม่ได้ทำอะไรมาก
รีบพักก่อน
ค่อยๆยืนค่อยๆเดิน กินยาเยอะกินยาออกมาแล้ว
ใช่แม่กินยาออกทุกวัน
กินยาเยอะกินยาเห็นไหมได้กินยาไหมมันออกมาจากในกระเพาะ
เอาสักสิบชุดเนี่ยมา
ไม่ไหวไหวไหมไม่ไหวก็นั่งนั่งก่อน
เดินไหวไหมไม่ไหวต้องนั่ง
นั่งก่อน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 
ไหวไหมไม่ไหวต้องนั่งนะ
นั่งก่อนเดี๋ยวนั่งก่อนแต่วันนั้นเดินคล่องเลยนี่แกวิ่งเลยนี่ นี่วันนั้นใคร
วันนี้ นั่ง
วันนี้นั่งนาน
นั่งนาน
วันนี้นั่งนานไม่แต่วันนั้นแต่นะที่มารออาจารย์ก็จะได้เชื่อมพลังทั้ง
วันทั้งวันกันยันเย็น
วันหนึ่งจนถึงเย็น วันนั้นคุณยายทำท่าจะวิ่งเลยนี่ ใช่ป่ะวันนั้นอ่ะ ใช่ค่ะจะวิ่งเลยแล้วแกก็แบบเดินไวด้วยนะวุบวับวุบวับแต่ไม่ได้ถ่ายไว้นะวันนั้นนะ วันนั้นอาจารย์พลังงานลงให้เดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งวันนั้นอาจารย์ลงให้เท่าไหร่สิบนาทีหรือห้านาที
เนี่ยทำอะไร
น่าจะเป็นสิบนาทีนะนอนกันหลายหลายคนอ่ะ
เอออาจารย์แตะให้ อ๋อที่ลงพลังแค่นั้นน่ะ
ตอนเย็นอ่ะ
ที่เชื่อมพลังลงอ่ะแกวิ่งเลยคุณยายอ่ะแกเดินอย่างนี้วิ่งอย่างนี้
เดินแล้วเร็วหน่อย
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยเนี่ยเนี่ย วันนั้นน่ะนะวันนั้นวันนั้นเอาพลังงานลงรวมอย่างเดียวเนาะยังไม่ได้จี้ เดี๋ยวทุกคนรอคอยเวลานั้นนะ เวลานั้นนะคะ เบาขึ้นไหมตรงนี้ยาย
เบานิดนึงค่ะ
เออเบานิดนึงอ่ะโอเคเดี๋ยวต้องรอตรงนั้น นะเดี๋ยวรอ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 เวลาตรงนั้น
พอพอท่านอาจารย์ช่วยรักษาให้มันเป็นยังไงบ้างยาย ร่างกายมันดียังไงอ่ะ
ก็ดี แข็งแรงขึ้น
หนึ่งแข็งแรงเห็นได้ชัดนะ
ใจใจรู้สึกสบาย
โอ้
เชื่อถือ
อ่า
เมื่อคนโบราณนะเชื่อถือ
มั่นใจเลยว่า
มันใจหายแน่
อาจารย์ช่วยรักษา
ค่ะ
หายแน่
หายแน่
ถ้าเขาว่าก็
ดูซิหอมไหม
หอมแล้วค่ะ
ออกหมดแล้ว
ตอนแรกมันเหม็น อันนี้หอมแล้ว
เวลาปรับอะไรบางทีบางอย่างเนี่ยต้องดูว่าเรามีสมุน
อาจารย์
นี่จะบอกเลยนะถ้ามีคนถามแล้วบอกว่าอาจารย์ไม่ได้รักษา
ค่ะ
เป็นคอร์สอบรมนะเพราะว่าเราไม่ใช่หมอ
อ่า
แต่นี่พวกนี้มันก็มองไงเพราะว่าเอาลูกค้ามา ถูกไหม อย่างนี้ดีไหมไม่ต้องไปเจาะเลือดใส่สายโยงโยงระยาง คือคิดมากอ่ะจนมันฝังอยู่ในเซลล์ น่าจะใช่ มานี่เลย ไอ้นี่แหละที่เธอบอกจะจัดการที่หัวอาจารย์จะจัดการที่หัว ไม่มาแล้ว นะ
ไม่เหม็นนะเหมือนเดือน
พลังเนี่ยไอ้กลิ่นขยะนี่แหละมันอยู่บนหัวนี่แหละพลังงานลบ เอาจมูกมาตรงนี้เลย ขนาดกลาง นะ กลิ่นขยะขึ้นมาแล้ว นี่แหละมันไม่ได้มาออกจากท้อง แกจะคิดมาก จนมันขึ้นหัวเนี่ยมันมาอยู่บนหัวจะทำให้ซ่าซ่า คือแกชอบไปบนบานศาลกล่าวหรือเปล่าอย่างนั้นลักษณะนั้นน่ะ
ใช่ป่ะแม่
คือเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไปไหว้ไหว้แล้วก็บอก
บนบานสันค่ะ จะไปแก้บน
ไม่ไปบนบานไปขอให้ช่วยนู่นช่วยนี่ ขอนู่นนี่ใช่ไหม
มีไหมแม่
ลักษณะนั้นแหละคือเห็นศาลเจ้าเห็นจอมปลวกก็ชอบไปขอนู่นขอนี่ลักษณะนั้นน่ะ ใช่ไหมยาย
ใช่ไหม ได้ ถามว่าไปขอจอมปลวกไว้มั้งเราจำไม่ได้
มันก็ไม่พอในสิ่งที่เรานั้นแต่แกก็จะ หายเหนื่อยกี่วันเจอจันก่อนหน้านี้ยาย
มาวันไหน
การเครียดออกมาแล้วนี่
เมื่อวานนี้ช่วงช่วงก่อนกลับนี่จากที่ไม่มีแรงนี่เดิน ออกกำลังกายได้แข็งแรงเลยเหรอยาย
ก็ก็
เดินเร็วขึ้น
ดีขึ้นค่ะ ยังมันก็ค่อยๆดีนะ
อ่าอ่า
จะให้เหมือนดีอย่างธรรมดาไม่ได้นะแต่เราอายุป่านนี้แล้วอะ
อ่าอ่าอ่า
อย่าให้มันมันเดินไม่ได้
อ๋ออยากที่จะกลับมาเดินให้ปกติเหมือนเดิม
ค่ะ
อ้าว
ถอยถอยถอย
เบาหวานความดัน ดีขึ้นบ้างไหม อ่า เริ่มรู้สึกดีขึ้นแล้วนะ อ่าเอาเราเดินไปมาให้ดูสิเนี่ยเดินไปตรงนี้แล้วก็เดินกลับมานั่งที่
แม่อยากเกาะแม่อยากเกาะ
เอาไม่ต้องเกาะ
แม่เกาะอยากเกาะ ตามกลับเดินไปค่ะ
อ่า
เดินตรงไปเลยแม่
ดีขึ้นอยู่นะคะคุณยายเริ่มคล่องแล้วนะคะ